ถ้าคนไปเจออันนี้ไปอยู่ในน้ำเลย มันสั่งให้ไปอยู่ในน้ำพอคน คนไปใกล้มันก็จะนิ่งๆ <laughs> อยู่สิบหกวันหลานไม่ใช่คิวเนี่ย เดี๋ยวนี้ก็ยังเป็นไม่ใช่คิวบอกว่ากบ ก็มึงก็อย่าพูดคนเดียวมันก็บอกไม่ใช่คิวว่า อ่ะ ที่แกก็ยังพูดคนเดียวนะกูก็พูดโทรศัพท์อันนี้ก็พูดโทรจิตมันว่า <laughs> นะเขาเอาไปโรงพยาบาลศรีมหาโพธิ์หมอก็ลงมาความเห็นว่าไม่เป็นอะไร ไม่ได้ป่วยโรคไม่ได้เป็นโรค แต่เป็นเป็นโรคจิตมันติดมานานไง เสียงนี่แหละ จำไว้นี่คือเขาเรียกนิมิตเสียงแต่ถ้านิมิตทั้งเสียงทั้งภาพเนี่ยยิ่งกว่านี้อีก มีพระอาจารย์เนี่ยพระพี่เลี้ยงหลวงตาตอนบวชใหม่ๆปีสี่สองไม่เอ่ยชื่อท่านกันแล้วกัน อันนี้มีทั้งภาพทั้งเสียง นะ นะ มีทั้งภาพทั้งเสียงโอ้โห